เข่าปวดตามข้อ
เหยียบตานกกด
ประดงเออประดงประดงไฟ
เหยียบตานกกดนะคะ
ประดงเลือด ประดงลม ประดงมด ประดง อืมอะไรพวกนั้นแหละ
หมวด ตานกเขา
ประดงบวมน้ำประดงน้ำประดง
เหยียบตานกกด นกยางกันแน่
ประดงปลวก ประดงอะไรพวกนั้นแหละ
นกกด
นกกดเลยเนาะใช่ไหมพี่สอง
นกกดครับ
เออนกกด
อะไรนะ
เหมือด
ประดงเฉยๆไอ้ตานกกด
โอ้ยเหมือดปลานกกดเธอก็จะให้ฉันนั่นไป
ตานก
เนี่ยบักต้องแรงอ่ะไม่ใช่อันนี้เจ้าเมื่อวานนี่บักต้องแรงเจ้าถามอ่ะ
เธอละ แก้ประดง มันต้องแรกนี่ไง เหมือดเหมือดตานกกด
เนี่ยบักต้องแรงอ่ะ
คือว่ามีหยาด
หมักต้องแรง
เอออันนี้บักต้องแรงเมื่อวานนี่ต้นหุ่นไฮ
หุ่นให้เอาเป็นเหรอหมากต้องแรง
ใช่ล่ะว่าอันว่าบักต้องแรงอันนั้นน่ะ
เนี่ยละค่ะนี่ละค่ะหมากต้อง
อันนี้อัน ก็สแมสารเนี่ย อันนี้ก็น้ำใจไข่เนี่ยมันก็คือเก่าแหละมันกันเก่าแหละ
น้ำใจใครนี่เห็นย่ำเลย
ก็เมื่อวานนี่แหละ
น้ำใจใคร
อันนี้ก็
อันนี้เหรอน้ำใจไข่นะ
ถามป้อมเนี่ย
เอียงเกาะ
อันนี้ใช่ไหมน้ำใจไข่อะ
เอียงเกาะอันนี้ นี่
ก็เบิ้งให้มันฮู้เบิ้งมันก็ต้นเก่านั่นแหละนั่นน่ะขี้เหล็กสารนั่นน่ะสแมสารนั่นน่ะดูนั่นน่ะ
น้ำใจไข่ น้ำใจไข่
พระอาจารย์ลืมเลยค่ะ
ต้นเล็กก็ใช่ต้นใหญ่ก็ใช่นั่นน่ะ
น้ำใจไข่
ต้นไหนครับ
ลืม
แก่นขี้เหล็กสารแก่นสแมสาร
ต้นไหน
พระอาจารย์มาอยู่เมื่อกี้ตอนยัง
นี่มัน เข่ายาเด้ออกคอสอบเด้
นี่บอก
ต้นยัง
ต้นนี้สาม
โอ้สมัยสารค่ะ
บางทีเขาอาจจะเอาต้นไปก็ได้เด้
โอ้อันเดียวกันก็พุ่น
นี่ก็สร้างเน่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
สมัยสาร
ต้นสร้างเน่าเนี่ย
ช้างน้
อันนั้นห่อสะพายควายนั่นน่ะห่ออีกแล้ว
เนาะหอ
ใกล้สิจำได้แล้วหอสะพายควาย
พ่อแล้วพ่อต้นเก่านี่แหละ แต่ว่าคันคันหม่องมันบ่มีหาจังใดก็บ่มี
ช้างนาวช้างนาว ช้างนาว
จ้างก็บ่มีเลยล่ะให้ว่าบ่มีเลยล่ะว่าเถอะอันนี้เหมือดช้างนาวหรือประดงเหลืองนั่นแหละ
เหมือดช้างนาวประดงหลวง
ที่เขาตัดไปเมื่อวานนี่ยังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่เด้
โอ้ทัตตกุลเหมือดแก้ประดง
พัน
มะขามป้อม
ช้างน้ำ
เป็น
น้ำน้ำคืออะไร
เอาเขียนไว้
ห่อสะพายควาย
อันนี้ต้นขวาวเนี่ย
กำลัง
เนี่ยต้นขวาวเนี่ยขวาวกับเปลือกมันแก้ไข มันมีในตำราสรรพคุณเนี่ย
อืม
เออบอกขอ.